เฮ้ย เป็นไร ปลาใหญ่เบาๆเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเราเราค่อย ค่อยเล่น
ลงลงไปเอาได้น้ำตื้น
ลงไปยืนข้างล่างเลย
ลงไปลงไปลงไปที่น้ำได้ น้ำตื้น น้ำตื้นลงไปเลยครับ น้ำแค่นี้
เอาก่อน ก่อน ค่อยๆดึงนะ อย่ายกคันสูงนะ ไซส์ใหญ่อยู่เนี่ย โอ้โห โลกว่าแหละค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยหน่อยครับ อย่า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 งนั้นให้มันโดดไป ค่อยๆลากมาได้ เบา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 ค่อยค่อยค่อยหย่อนหย่อน ได้แล้ว โอ้ห้าโลกว่าเนี่ย เจ็ด ขึ้นประมาณนั้นก่อน
เอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย
ผมน่าจะมีเกือบหกโลตัวเนี้ย
ว้าว
กิโล
โอ้ ดำ ชะโดดำด้วย
ตัวยังใหญ่
กิโล ยกอันนี้อันนี้กิโลบอกไปนะ
อืมชะโดดำ
ไหนวะ โอ้
เดี๋ยวเรายืนด้วยนะเดี๋ยวขอเรารูป
อ๋อได้ครับเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวได้
แล้วคนตกได้เลยมาถือ
นี่คนตกได้ ผม